ช่วงฟังนิทานวันละนิดจิตแจ่มใสโดยน้าแจ่มแหล่มจัง กราบสวัสดีครับ มิตรรักนักฟังนิทานที่คิดถึงคิดถึงทุกๆท่านครับ กลับมาเจอกันอีกเช่นเคยตามวันเวลาดังกล่าว ครับกับผมศาสตราจารย์ดรนายแพทย์พลเอกเหรัญญิกจิกจิกมาหาแจ่มแหลมจัง มาสร้างสีสันเสียงหัวเราะให้สำหรับคอนิทานทั่วฟ้าเมืองไทย ไม่พูดพร่ำทำนิทานกันเลยดีกว่า นิทานเรื่องนี้ให้ชื่อเรื่องว่าปิ้ดๆการละครั้งหนึ่งยังไม่นานเท่าไหร่ประมาณสัก 2-3 พันปีเห็นจะได้เขาว่าอย่างนั้นนะ มีสองสามีภรรยาอยู่คู่หนึ่งเขาบอกว่าอยู่กินกันมานานชื่อว่า เสี่ยโต้งกับคุณนายปุ๊กกี้ ก็เป็นธรรมดาแหละครับพออยู่กันไปนานๆไอ้นกที่เคยขันไอ้นกเขาไม่ใช่นกเราเนี่ยโอ้โหพอขันนานๆก็เริ่มหมดเสียง จะครอจะครอประมาณนั้น <laughs> ก็มีบ้างและขันบ้างไม่ขันบ้าง ทำให้เสี่ยโต้งนี่เกิดกลุ้มใจจนมาวันหนึ่งก็มีคนล่ำลือแหละ ไปนั่งร้านเจ๊หลาบประมาณนั้นแหละร้านก๋วยเตี๋ยวเจ๊หลาบอร่อยนะอยู่สี่แยกไร่ใน <laughs> เพิ่งคำล่ำลือถึงอาจารย์เปื้อนอาจารย์เปื้อนเขาบอกว่ามียาดีทำให้นกเขาขันได้ทันทีที่ต้องการ ว่าแล้วเสี่ยโต้งก็จึงเดินทางไปหาอาจารย์เปื้อน จนได้ยาดีมา2 เม็ดนะแต่ก่อนใช้ยานี้ต้องพูดคำว่า ปิดหนึ่งครั้งว่าอย่างนั้น นกเขาก็จะขันทันที แต่เมื่อใดถ้าต้องการให้นกเขาหยุด การทำงาน ต้องพูด ปิด ปิดเรียกว่าปิด2 ครั้งว่าอย่างนั้น จนเสี่ยโต้ง จำคาถาได้ขึ้นใจ เพราะท่องอยู่หลายเวลา <laughs> โอ้ย เต็มที่แล้วว่าอย่างนั้น เมื่อกลับถึงบ้านก็จึงบอกคุณนายปุ๊กกี้ว่ารีบอาบน้ำเข้านอนเลยนะจ๊ะที่รักพี่ได้ยาดีมา กับอาจารย์เปื้อนไร่ในอันนะ แต่ว่าเรื่องยานี่บอกใครไม่ได้นะเพราะเป็นความลับนะ เมื่อถึงเวลาเผด็จศึก ว่าแล้วเสี่ยโต้ง ก็กินยาแล้วก็ท่องคาถาปิดอันแม่โอ้โหปรากฏว่าได้ผลจริงๆนกเขาขันได้ดังใจ ฝ่ายคุณนายปุ๊กกี้ซึ่งรอเวลานี้มานานสงสัยจะหิว โอ๊ย นอนหลับตาพริ้มอยู่บนเตียง แต่บังเอิญบ้านของ เสี่ยโต้งคุณนายปุ๊กกี้นี่อยู่ติดถนนว่างั้น ส่วนใหญ่รถจะมาจอดเดี๋ยวก็เข้าเดี๋ยวก็ออกเดี๋ยวก็เข้าเดี๋ยวก็ออก พอดีมีรถจะถอยเขาบอกว่ารถบางคันก็จะมีเสียงปิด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 ประมาณนั้น ปรากฏว่ารถถอยพอดีว่างั้นกำลังเข้าด้ายเข้าเข็ม เสียงสัญญาณรถถอยดังปิดปิดโอ้โหตายแล้ว เสี่ยโต้งถึงกับอารมณ์เสีย แทบจะพังเตียงนอนเลยว่าอย่างนั้น <laughs> โอ้ยนกเขา ไม่ขันหดทันทีอันไหนพูดไปถึงนู่น ว่าแล้วก็บอกน้องคุณยายปุ๊กกี้บอกว่า ปุ๊กกี้จ๋าไม่เป็นไรนะจ๊ะ ยังเหลือยาอีก1 เม็ดอันนี้ ว่าแล้ว เสี่ยโต้งก็เลยบอกว่าไม่ไหวถ้าตรงนี้นะเปลี่ยนบรรยากาศเข้าไปสวนหลังบ้านดีกว่าสวนมะพร้าวบ้านเราดีกว่าอันไปถึงนู่น <laughs> หวังว่าคราวนี้คงจะสมหวังว่าอย่างนั้น เหมือนเดิมว่าอย่างนั้น น้องปุ๊กกี้หรือว่าคุณนายปุ๊กกี้นอนหลับตาพริมอยู่หลังสวนไม่ใช่หน้าสวนนะหลังสวน ว่าแล้วเสี่ยโต้งก็กินยาแล้วก็ท่องคาถาเหมือนเดิมปิดนะ ปรากฏว่าแค่นั้นแหละนกเขาเตรียมพร้อมจะขัน <laughs> แต่ทันใดนั้นด้วยความรำคาญในลีลาของอะไรนะเสี่ยโต้งว่าอย่างนั้น น้องปุ๊กกี้จึงตะโกนออกมาว่า โอ้ย พี่โต้งขาไม่ทำอะไรสักทีนะคะ เอาแต่ปิดปิดอยู่ได้น่ารำคาญเอาเร็วๆสิคะโอ้ยยุงกัดนะคะโอ้ตายแล้วสวนตอนนี้ยุงเยอะโอ้ย โอ้ยปรากฏว่าอดเหมือนเดิมโอ้ยโอ้ยตายไม่น่าเลยน่าเสียดายแทนโอ้ยเอาเวลาหมดเวลาแหละซะแล้วกับผมศาสตราจารย์ดร.นายแพทย์พลเอกเฮเลยมันจะ แล้วรักทุกคนสวัสดี <laughs>